เก้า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  สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผม และก็วันนี้นะครับมาถึงสิ่งที่ทุกคนรอคอยนั่นเองก็คือคลิปไอเทมสวมใส่ของ Warlock Level หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หรือถ้าพูดกันภาษาเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือชุดเวลดันเต่ากับ เอ็น ซี ที นั่นเอง เราจะเริ่มต้นจากของเดิมก่อนนะอ่ะของเดิมเนี่ยก็คือเราใส่ไอเทมแบบนี้อัพ status แบบนี้ใช่ไหม คือชุดเนี้ยสามารถที่จะไป one hit เอ็น ซี ที ได้นะครับ โดยการใส่ชุดเดิมเลย แต่เพิ่มเติมคือเปลี่ยนหมวกอันนี้ของคุณให้เป็นหมวกแองรุ้งก็ราคาประมาณพันหนึ่ง ก็เรียกว่าแค่เปลี่ยนแค่นี้ก็สามารถที่จะ one hit เอ็น ซี ที ได้แล้วครับ ทีนี้ปัญหาที่หลายคนอยากรู้เนี่ยก็คือ แล้วเราจะไปเก็บเลเวลดันเต่ายังไง ด้วยอุปกรณ์เซตนี้นะครับมาวันนี้ผมจะมาทำให้ดูว่าเราจะเก็บเลเวลดันเต่ายังไงครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่คุณจะต้องใช้ในการเก็บเลเวลดันเต่าครับ ใช่แล้วครับ มันคือหมวกดันเต่านั่นเอง มันคือหมวกเช่าดันเต่าเลยครับ เราจะถอดหมวกทั้งหมดที่เรามีออกและใส่หมวกเช่าเพื่อเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเคสเดียวกับใน เอ็น ซี ที ทีนี้เนี่ย หลายคนอาจจะไม่เห็นภาพว่าแล้วมันจะ one hit เอ็น ซี ที ได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวผมจะให้ดู damage นะครับ เพราะว่า ในดันเต่าเนี่ยมันจะมีเต่าเขียว ซึ่งเต่าเขียวจะเป็น monster ไร้ธาตุหรือพูดกันง่ายๆ มันก็คือมอนนาฬิกานั่นเองครับ มันคือบิ๊กเบลอาราม่วงโง่ๆนี่แหละ เพราะว่ามันเป็น monster ไร้ธาตุนี่เห็นไหม มันเป็นธาตุดะมันเป็นธาตุเป็นกลางครับ สันดานเป็นกลางก็คือธาตุ neutral นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรายิง Crimson Rock ในการใส่หมวกเต่าปุ๊บ เห็นไหมครับว่า damage มันอยู่ที่ สองแสน ซึ่ง เอ็น ซี ที เนี่ยมันมีเลือดไม่ถึง สองแสน ครับ หมายความว่าเราสามารถที่จะ one hit เอ็น ซี ที ได้แล้ว ถ้าเราใส่หมวกแองรุ้งนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เนี่ยหลายคนก็จะเห็น damage ละว่าเออมันอยู่ที่ สองแสน ครับ ใส่เซตนี้เลยยิง สองแสน การที่เราจะยิงเต่าเขียวให้ตายเนี่ย เราก็แค่ยิงมันทั้งหมด สาม ที สาม ฮิตเท่านั้นเอง ไม่ยากใช่ไหม เราก็แค่ยิงเต่าเขียว สาม ฮิตเองครับ ไม่เห็นยากเลย แต่ทีเนี้ย ถ้าผมจะแนะนำนะ ในการเก็บเลเวลที่ดันเต่านะครับ อย่าไปโฟกัสที่เต่าเขียว ให้เราโฟกัสตรงเต่าดินแทน เพราะว่าเต่าดินเนี่ยจะเป็น monster ที่ทำให้เรา มีโอกาส one hit ได้มากที่สุด เนื่องจากมันเป็นธาตุดินนั่นเองครับ เนี่ยเราจะเห็นว่า damage เต่าดินตอนเนี้ยโดน สามแสนห้าหมื่น แบบไม่กด Mystical Amp ใช่ไหม ก็พูดง่ายๆว่าอยู่ สามแสน เรายังขาด damage ไป ตั้งเท่าหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเลือดมันประมาณ หกแสน นะครับ ทีนี้หลายคนก็รู้สึกว่า เอ้ย จริงๆแล้วเนี่ย เรายิงแค่สองฮิตก็พอ เรายิงแค่สามฮิตก็ได้ แต่เช่นเคยครับว่าปาร์ตี้ไม่ต้องการครับผม ถามว่า เอ้ย มันจะขนาดนั้นเลยเหรอครับ คือผมจะต้องบอกว่าปาร์ตี้เนี่ย ถ้าเป็นในช่วงกิจกรรมเลยนะ เขาจะตั้งมาตรฐานไว้เลยว่า ถ้าเกิดว่า ranger ของคุณ Arrow Storm สองฮิต ถือว่าพอรับได้ แต่ถ้าสามฮิตขึ้นไปไม่เอา สี่ฮิต ห้าฮิต หรือยิงฝากยิงแสนเดียว คือไม่เอาเลยอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นช่วงกิจกรรมการเก็บเลเวลที่ทุกคนอยากไวครับ แล้วมันเดือดมาก การเก็บเลเวลเนี่ยมันเดือดจริงๆ คือมันทำทุกอย่างอะให้เราต้องยิงแรงกว่าเดิม ยิงแรงขึ้น ไม่งั้นเราจะไม่มีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงนอกกิจกรรมอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำว่า เอ่อ เราค่อยๆยิงก็ได้ เนี่ย คือถ้าเป็นเต่าดินอะเรานวดสองทีได้ด้วยของเซตเดิมเลย เพิ่มเงินแค่ประมาณ ห้าสิบ บาท ซื้อหมวกเต่าเช่ามา ก็อยู่ได้สามวันนะครับ เราก็จะสามารถยิงเต่าฮิต เต่าดินเนี่ยสองฮิต แล้วก็เต่าเขียวเนี่ยสามฮิตได้ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปเก็บเลเวลช่วงกิจกรรมนะ มันไม่พอครับ มันไม่พอเราทำยังไงได้บ้าง ก็ต้องเรียกว่ามันมีของที่จะอัปเกรด damage ให้เราได้หลายชิ้นนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ต่างๆนานาเนี่ย อย่างตรงเนี้ยคุณจะเห็นว่า เอ็ม เดฟ เต่าดินเนี่ยมีถึง หนึ่งหนึ่งหก เอ็ม เดฟ เต่าเขียวมีถึง หนึ่งร้อย ซึ่งถามว่าเยอะไหม เพราะว่าเรามีคอร์สฟ้าใช่ไหมเจาะ เอ็ม เดฟ ไป เจ็ดสิบ เปอร์ บอกเลยว่าเยอะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู damage ระหว่างมีเจาะร้อยกับไม่มีเจาะร้อยนะ โดยเราจะใช้เต่าดินเป็นตัวทำ damage ละกัน เพราะว่ามันเห็นชัดที่สุดละ อ่ะ ก็ damage เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนสาม ถึง สามแสนห้า ใช่ไหมที่เรายิงมาตอนแรกๆ เดี๋ยวลองเพิ่มอีกนะครับ ใช้ Recognize Spell นะครับทำให้ damage ค่อนข้างที่จะคงที่ ก็ สามแสนสาม ถึง สามแสนห้า ผมจะถอด Alchemy Glove ออกนะครับ แล้วใส่ Magician Glove เจาะเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามแสนสาม ถึง สามแสนห้า เนี่ย ขึ้นมาเป็น สี่แสน เลยนะครับ คุณอาจจะคิดว่า โห เอ็ม เดฟ แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีผลขนาดนี้จริงๆเหรอ แกงกันหรือเปล่า ผมบอกเลยครับว่าเป็นปกติเลยครับ เนี่ย เนี่ย damage สี่แสนอะแรงขึ้นมาแสนหนึ่งครับ จากการที่คุณมีเจาะ เอ็ม เดฟ เพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เห็นไหม จาก สามแสนสาม ถึง สามแสนห้า กลายเป็น สี่แสนสี่ สี่แสนห้า สี่แสนสาม สี่แสนห้า อย่างเงี้ย คือคุณคงจะเห็นแล้วใช่ไหมว่า ถ้าคุณอยากจะ one hit ดันเต่าจริงๆ คุณต้องมีอะไร ใช่แล้วครับ Magician Glove ข้างละ หนึ่งหมื่น คุณต้องมีก่อนหนึ่งข้าง แล้วคุณถึงจะเริ่มต้นทำเซต one hit คุณอาจจะคิดว่าผมพูดเล่น starter หมื่นหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มใส่ของ one hit คุณต้องมีถุงมือ starter หนึ่งหมื่น บาท พูดเป็นเล่น ผมจะบอกว่าแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ย เดี๋ยวผมจะสลับไอเทมชิ้นอื่นให้ดูที่เป็นของเพิ่ม damage นะ แต่เราจะเอาเจาะ เอ็ม ดี เอฟ ออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลับไปใส่ถุงมืออันนี้ คือผมจะบอกว่าถุงมือถุงมืออันนี้เนี่ยเพิ่ม damage เวทไฟใช่ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจาะ เอ็ม ดี เอฟ ใช่ไหม แต่คุณดูอันนี้ให้ดีนะครับ อันนี้เพิ่ม damage เวทไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถุงมือไฟอันนี้เพิ่ม damage เวทมนต์ธาตุไฟ สามสิบ เปอร์ ในขณะที่ถุงมือมาฟก้าเพิ่ม damage เวทธาตุไฟแค่ ยี่สิบห้า เปอร์ แต่กลับยิงแรงกว่าเป็นแสน เพราะเจาะ เอ็ม ดี เอฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ของอีกชิ้นหนึ่งให้ดู ระหว่างใส่อันเนี้ยหมื่นหนึ่งอ่ะ เพิ่ม damage ได้แสนหนึ่ง กับใส่ม็อบสคาร์ฟราคา สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง เพิ่ม เอ็ม อี ดี เค มา สามร้อยหกสิบ ดูนะครับ นี่ เอ็ม อี ดี เค ตรงเนี้ย สามร้อย สามร้อยหกสิบ ที่เพิ่มมา จะได้ damage ถึงแสนไหม ดูนะ สี่แสนเจ็ด เอาอีกทีหนึ่ง ว่าเท่าไหร่ สี่แสนแปด คุณเห็นภาพแล้วใช่ไหม ว่าเจาะ เอ็ม ดี เอฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปตรงเนี้ย มีมูลค่าเทียบเท่ากับการใส่ม็อบสคาร์ฟเลย อาจจะเบากว่าประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แต่ เอ็ม ดี เอฟ แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณ monster ในเนี้ยมันมี เอ็ม ดี เอฟ ร้อยเดียวอะเท่ากับว่าเจาะ เจ็ดสิบ เปอร์ตรงเนี้ย เหลือ เอ็ม ดี เอฟ แค่ สามสิบ หน่วยอะทำให้ damage คุณหายไป หนึ่งแสน damage หนึ่งแสน damage มีมูลค่าเทียบเท่ากับ เอ็ม อี ดี เค สามร้อยหกสิบ เป็น choice ของเราละว่าเราจะเลือกใส่ม็อบสคาร์ฟไหม สองหมื่น บาท หรือเราจะเลือกใส่ถุงมือเจาะเวท หนึ่งหมื่น บาทไหม แล้วแต่เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณใส่ combo สองชิ้น ใส่ combo สองชิ้นนะ ลองดูว่าจะ one hit ไหม จำไว้นะครับ เราจะเล่นแค่เต่าดินนะ เต่าเขียวเราจะยังไม่เล่น เพราะว่าเต่าเขียวนะ ต่อให้ใส่ของเต็มตอนนี้นะ ก็ยังยิงสองฮิตอยู่ครับ ซึ่งมันจะไป one hit ได้ตอนใส่พวกซันฟาวสองใบขึ้นไปอะไรพวกเนี้ย นี่ครับ damage one hit ได้แล้วครับ หกแสน damage เต่าดินโดน one hit แล้ว อย่าลืมกด Recognize Spell นะครับ หกแสนหนึ่ง หกแสนหนึ่ง damage เพียงแค่คุณลงทุนเพิ่มขึ้น สามหมื่น บาท คุณสามารถ one hit เต่าดินได้แล้วครับ เป็นเรื่องอันน่าเศร้า ที่เราต้องใส่ของถึงขนาดนี้เลยเพื่อ one hit อ่ะ ทีนี้หลายคนอาจจะแบบหูยสามหมื่นบาทมันก็เวอร์เกินไปอยากลด อยากลดลงหน่อย เดี๋ยวเรามาลองของหลายๆแบบนะครับ เพื่อมาหาจุดลงตัวที่สุด ซึ่งถ้าพูดกันง่ายๆอ่ะ ถ้าใส่ของเซตดั้งเดิมของเราเลย มันจะยิงแค่สองฮิตเต่าดินใช่ไหม ซึ่งผมพูดนะว่าถ้าเราเพิ่มของเราเติมของ แล้วมันยังไม่ยิง one hit ผมแนะนำว่าใส่ของเดิมแล้วยิงสองฮิตดีกว่า อ่ะ ทีนี้เนี่ย หลายคนอาจจะเคยเห็นรีวิวใช่ไหมว่า เฮ้ย มันมีเคยมีรีวิวบอกครับว่า มีด crimson เนี่ย มีด ทู เค เค สามอันแรงกว่า เรามาลองดูกันแล้วกัน ตรงนี้เนี่ย damage เนี่ยอยู่ที่ดอกละสามแสนใช่ไหมสามแสนสามถึงสามแสนห้าใส่เป็นตัวมีดปุ๊บ เป็นสามแสนเบากว่า เฮ้ย บ้านะ รีวิวมันบอกว่ามันแรงกว่าไม่ใช่เหรอทำไมมันเบากว่าได้ อันนี้ผมบอกนะครับว่า เออมันเป็นเพราะว่าคุณไม่มีม็อบสคาร์บอะครับ มันเลยเบากว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่ม็อบนะ อย่างนี้ใช่ไหมใส่ม็อบเนี่ย พอใช้อันนี้ยิงเนี่ย มันจะได้ damage ห้าแสนสี่พอใส่อันนี้ปุ๊บ มันจะได้ damage แค่สี่แสนแปด เพราะฉะนั้นสำหรับผู้เล่นสายงบน้อยที่ยังไม่ได้ทำของ ผมแนะนำได้เลยว่าตัดไปเลยครับ ไอ้มีด crimson เนี่ย มีดสาม ทู เค เค เนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย มันเบากว่าคาถาเบอร์โง่ๆอันนี้ซะอีก คาถาเบอร์ สองพัน บาท is the best สำหรับผู้เล่นที่ยังไม่ได้ทำของไม่ได้ซื้อม็อบไม่ได้ซื้ออะไรนะ ทีนี้เรามาไล่ลำดับของกันดีกว่า ถ้าเราเพิ่มงบนะ เราเพิ่มงบมา เปลี่ยนเป็นรองเท้าเทมอินอ่ะรองเท้าเทมอินนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าบวกเก้าเนี่ย ราคามันจะพันห้าแล้วคุณจะได้โบนัสตรงนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม อี ดี เค นะ แล้วก็เสื้อเนี่ยเปลี่ยนเป็นเสื้อแฟตนี่อย่างนี้ แต่ยังไม่ได้ off อะไรนะ คิดว่าเสื้อเปล่าแล้วกัน ยี่สิบสามสิบ เอ็ม เรามาลองดู damage กันว่า เราเพิ่ม เอ็ม อี ดี เค มาเนี่ย เราได้ damage เท่าไหร่ ยังคง สี่แสนหนึ่ง อยู่นะครับ ยังไม่ one hit อืม งั้นถ้าสมมุตินะ สมมุติว่าให้เลือกระหว่างกดยา buff พวกเนี้ยตลอดเวลา กับให้คิดภาพว่ายา buff พวกเนี้ยคือหูคาดุยเอีย หรือปากม็อบเช่า เพิ่ม เอ็ม อี ดี เค มาอีก หนึ่งร้อย หน่วย เต่าดิน ปั๊บ อันนี้มันมีคนตีทิ้งเอาไว้ ตกใจหมดนึกว่า one hit ได้ ไอ้บ้าพวกนี้ตีมอนฝากเอาไว้อย่างนั้นเหรอ อี คุณรู้ไหมว่าคุณทำให้ warlock มือใหม่ตกใจกันหมดแล้วอ่ะ เออยิงมอนฝากเนี่ยไม่น่ารักเลย นี่เช็คเลือดมอนก่อน อ่า เช็คเลือดมอนนะครับ แล้วก็เรายิงอยู่ที่ สี่ เฮ้ย ไม่สี่ว่ะ นี่ลืมรีคอก เนี่ยนะครับ เราก็จะยิงไปปั๊บ damage อยู่ประมาณ สี่แสนสี่ สี่แสนห้า ซึ่งถ้าเลือดเต่าเต็มๆเนี่ยมันคือ ห้าแสนเก้า เรายังขาด damage อีกครับ ซึ่งอันเนี้ยผมให้เป็นตัวแทนนะ ตัวแทนของอะไร ตัวแทนของ ยา buff ที่แบบสำหรับสายคนเล่นแล้วกดยา buff ตลอด อันนี้คือ damage ที่ได้จากการกดยา buff หรือถ้าคุณไม่กดยา buff คุณซื้อหูคาดูเอียหมื่นหนึ่งคุณจะได้ damage เท่านี้ ถูกไหม แล้วถ้าเราต้องเพิ่มของชิ้นหนึ่งอ่ะแน่นอนม็อบสคาฟเนี่ยมัน สองหมื่น แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเป็นถุงมือมาฟก้าล่ะ อ่าอย่าลืมนะว่าเซตม็อบเนี่ย อันนี้เลือดเต็ม โอเค ยังขาด damage กระจึงหนึ่ง ยังขาด damage กระจึงหนึ่ง โอ้โห หนักเลย หนัก หนักมาก แปลว่าอยู่ที่รองเท้า อ่ะ ผม ผมให้อย่างนี้ ผมให้อย่างนี้ คืออย่างชุดแรกที่คุณเห็นเนี่ย ผมใส่เป็นอย่างนี้ก็จริงนะ แต่งบของเซตเนี่ยมันคือ สามหมื่น บาท งบ one hit เนี่ยคือ สามหมื่น บาท เพราะว่าปากม็อบอ่ะ สองหมื่น ถุงมืออีกหมื่นหนึ่งเป็น สามหมื่น ถึงจะ one hit เต่าได้ ถูกไหม แต่ทีเนี้ย คุณสามารถลดงบ สามหมื่น เหลือ สองหมื่น ได้ ด้วย ด้วยอะไรครับ ซื้อถุงมือเจาะเวท หนึ่งหมื่น บาท ซื้อหูคาดุยเอีย หนึ่งหมื่น บาท เป็น สองหมื่น ผมให้ตัวแทนยา buff อันเนี้ยคือ เอ็ม วี ดี เค หนึ่งร้อย จากคาดุยที่เด็กร้อยยี่ อันเนี้ย คือถุงมือมิเชียนโกฟ สอง หนึ่งหมื่น คาดุยอีกหมื่น เป็น สองหมื่น และใส่เสื้อ ถ้าออฟอินได้จะสวยมาก แต่ออฟอินแม่ง สี่พันห้าร้อย ซึ่งถ้าเอาวันเนี้ยก็คือไม่ออฟนั่นแหละ เอาแบบไม่ออฟแล้วก็ได้ เอ็ม วี ดี เค หนึ่งร้อยห้าสิบ ราคาประมาณ สี่ร้อย ซื้อรองเท้าวันนี้มา ถ้าใส่บวกเก้า คุณจะได้โบนัส damage ขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม วี ดี เค ซึ่งผมว่าน่าจะ one hit ได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าต้องหักส่วนต่างเลเวลด้วย คุณอาจจะไม่ one hit และคุณอาจจะต้องไปใส่ตัวนี้ที่เป็นออฟอินแทน ซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อรองเท้าบวกเก้ามาเนี่ย มันจะอยู่ พันห้าร้อย ซึ่งต้องบอกว่าคุณจะสามารถเริ่มต้น starter one hit เต่าได้ ด้วยงบ สามหมื่น เท่ากัน <laughs> ทำไมแม่ง สามหมื่น วะ ไหนเมื่อกี้ผมบอกว่าผมเล่าไปเล่ามามันเหลือ สองหมื่น ได้ไง คือมันมันไม่ได้ว่ะคุณ damage มัน สามพัน นะ คือถ้าคุณซื้อรองเท้าเนี่ยนะ ที่บวก เก้าพันห้าร้อย นะ มันมีสิทธิ์ที่ damage ของคุณตอนเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะ มันจะไม่ถึง เพราะว่าอย่าลืมว่า Crimson Rock เนี่ย มันมีตัว ตัวแปรความแรงเรื่องส่วนต่างเลเวล ถ้าเกิดว่าคุณเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบมาเนี่ย มันจะยิงไม่ได้เท่าผมเว้ย ต่อให้คุณใส่บวกเก้าทีมอินมา ก็ ยิงไม่ตายใน one hit แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วถ้าใส่เป็นปีกดำ spell แทนล่ะครับ มันจะได้ไหมอ่า เพราะว่ามันเพิ่ม เอ็ม ดี เค ขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลองให้ดู นี่นะ หามอนก่อน เมื่อกี้ยิง ห้าแสนหก ใช่ไหม มาปลูกสิบเอ็ด ยิง ห้าแสนเจ็ด มันแรงขึ้นกระจึงหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นมัฟปีกดำ มัฟปีกดำ อันเนี้ยนะ spell สี่สี่ห้าเนี่ย ราคามันอยู่ที่ เอ่อ เท่าไหร่นะ ผมซื้อมา ผมซื้อมา สี่พันห้าร้อย การ์ดอีก เก้าร้อย ตอนช่วงกิจกรรม มันก็จะเป็น มันก็จะเป็น ห้าพันสี่ร้อย สำหรับมัฟตัวนี้ แต่ก็ยังคงไม่ one hit ก็พูดง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้งบแค่ สองหมื่น แล้ว one hit ดันเต่า คุณต้องซื้อถุงมือเบเชียนโกฟเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาท ซื้อหูคาดุยเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาท และกดยา buff ตลอดเวลา Almighty Red Booster Power Booster แล้วคุณจะ one hit ได้ด้วยงบ สองหมื่น บาท แต่ถ้าคุณไม่อยากกดยา buff คุณจะต้องใส่ม็อบสคาร์ฟ กับถุงมือเวท ก็คือ สามหมื่น บาท แล้วก็ไม่ต้องกด buff แต่คุณจะสามารถ one hit ตลอดเวลาได้ ซึ่ง ซึ่งนะ ซึ่งถ้า อันเนี้ยคือในเคสของการ one hit ทีเนี้ยแหละ มันคือความสุขของเราละ ความสุขของคุณ ความสุขของปาร์ตี้ของคุณ คุณอยากจะ one hit ไหม ถ้าคุณอยาก one hit มันมี choice ตัวเลือก งบ สองหมื่น บาท ใส่ถุงมือหนึ่งข้าง ใส่คาดุย แล้วกด buff ตลอดเวลาในการเล่น สองหมื่น งบ สามหมื่น บาท ซื้อถุงมือเจาะเวทหมื่นหนึ่ง ซื้อม็อบ สองหมื่น กว่าบาท เป็น สามหมื่น นิดๆ แล้วคุณก็จะสามารถ one hit ได้โดยที่ไม่ต้องกด buff อะไรเลย หรือ ช่างมันเถอะครับ ความสุขปาต้งปาร์ตี้อะไรบ้าบอคอแตกผมไม่สนใจหรอก ผมก็แค่อยากจะเล่นเกมเฉยๆ กลับไปใช้เซตที่คุณใช้ลงดันแมวเซตเนี่ย ที่มีงบราคาแค่ สามพันสองร้อย บาท เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือคุณซื้อหมวกเต่าใบละ ห้าสิบ มาใช้เป็นเวลา สาม วัน หมวกเต่าหนึ่งใบอยู่ได้ สาม วันนะนะ ใช้งบแค่ สามพันสองร้อย บาทของคุณ แล้วคุณก็ยิงเต่าดินแบบชิวๆ อย่างเช่นแบบนี้ คุณก็เจอเต่าดูดเลือด หลายเวทยิงหนึ่งฮิต เฮ้ย เต่าไม่ตายเว้ย ยิงอีกฮิตนึง เป็นสองฮิตในราคา สามพันสองร้อย บาท นี่แหละครับ ก็เทคนิคในการเก็บเลเวลช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไป แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเก็บเลเวลที่ เอ็น ซี ที แบบ one hit ก็ง่ายมาก คุณแค่ซื้อหมวกแองลุงมา แล้วคุณก็จะยิง monster ไร้ธาตุที่ เอ็น ซี ที ด้วย damage สองแสน บวก เท่ากับว่าคุณ one hit เอ็น ซี ที แล้ว one hit เอ็น ซี ที เนี่ยทำง่ายครับ คุณแค่เพิ่มงบ หนึ่งพัน บาทจาก สามพันสองร้อย ในเซตเนี้ย จากเซตเนี้ย สามพันสองร้อย อ่ะ คุณเพิ่ม หนึ่งพัน บาทซื้อแองลุง คุณสามารถ one hit เอ็น ซี ที เก็บเลเวลได้ ซึ่งมันน่าไปมากนะ เพราะว่างบมันน้อย และถ้ามีปาร์ตี้ แต่ในช่วงกิจกรรมส่วนใหญ่คนจะไม่ยอมไป เอ็น ซี ที ครับ ทุกคนอยากเก็บเลเวลไว เขาจะมาเต่ากัน ก็มีทางเลือกง่ายๆ คือใส่เซตเดิมเลย สามพันสองร้อย บาท ซื้อหมวกเต่าเพิ่ม หนึ่งใบ ห้าสิบ บาท แล้วคุณก็ยิงเต่าดิน สองฮิตเก็บเลเวล หรือไม่เอาครับ สองฮิตมันช้าไปปาร์ตี้ไม่ชอบ ปาร์ตี้ไม่ love ผมต้องการจะยิง one hit ก็มีงบประมาณครับ สองหมื่น บาท ใส่ Magician Glove หนึ่ง อัน คาดุย หนึ่ง อัน และก็กด buff ตลอดเวลาในการเก็บเวล หรือ สามหมื่น บาท ใส่ Magician Glove ตลอดเวลา แล้วใส่ Mob Scarf เพื่อเก็บเลเวลแล้ว one hit แต่ต้องบอกก่อนว่าได้เฉพาะเต่าดินนะ เพราะว่าเต่าเขียวเนี่ย คุณเห็นไหมว่ามันยังไม่ one hit เพราะว่าเต่าเขียวมันเป็น monster ไร้ธาตุครับ มันเลยยังไม่ one hit เต่าเขียว และเต่าเขียวเนี่ย มันก็มีเลือดอยู่ เอ่อ เดี๋ยวลองดูเลือดเต่าเขียวสิ เฮ้ย ทำไมไปโดนเต่าดินวะ มีเลือดอยู่ประมาณ ห้าแสน ครับ ซึ่งถามว่าถ้าเราอยากจะทำ one hit เต่าเขียวทำได้ไหม ผมพูดตรงนี้เลยว่าได้ครับ แต่คุณต้องเพิ่มงบขึ้นไปอีก เก้าแสนสาม กับ ห้าแสน เดียวนะ นี่เองโดนอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันโดน เฮ้ย one hit ได้เฉยเลยว่ะ เซตสามหมื่น เซตสามหมื่น ถ้าเกิดว่ากด Miracle Amp มัน one hit เต่าเขียวได้เนี่ย แต่ผมกด buff ด้วยนะ มันก็เลย one hit ได้ ถ้าไม่กด buff นี่ก็ one hit ไม่ได้เนี่ย มีโอกาสไม่ one hit ด้วย damage แกร่งอะ ถ้าเลเวลเยอะกว่านี้ผมว่าถ้ากด Mythical Amp น่ะ จะ one hit เต่าเขียวได้ แต่ว่าอันนี้ buff อันนี้หมด เดี๋ยวกด buff นี้หน่อย นี่เพิ่มเข้ามา นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้พลัง buff ดูนะครับ เสียตังค์สามหมื่นทำของไม่พอต้องมานั่งกด buff อีก <laughs> นั่งกด buff ไม่พอต้องนั่ง Mythical Amp ทุกครั้งที่จะยิงด้วย เฮ้ย มีตัวไม่โดน one hit มันไม่ one hit monster บางตัว มันมีตัวที่ one hit และก็ตัวที่ไม่ one hit ถ้าเพิ่ม เอ็ม อี ดี เค มากกว่านี้นะ อย่างเช่น เลี้ยงโกเลมไฟ เลี้ยงกูม ผมว่าคุณจะสามารถอยู่ในสถานะ one hit เต่าเขียวตลอดเวลาได้ แต่ต้องกด buff เลี้ยงด้วย หรือไม่ก็เปลี่ยนไปใส่รองเท้า ไอ้นั่นอะไอ้รองเท้าหมาเน่า แต่เดี๋ยวผมขอลองอันนี้ก่อน ปั๊บ นี่เพิ่ม เอ็ม อี ดี เค มาอีกหนึ่งร้อย ดูสิเออดงเมื่อกี้ดีมากอะเดี๋ยวได้ไล่ไม่เสร็จ เพราะว่ามีฟิก ศูนย์จุดห้า วิ เฮ้ย one hit ได้เว้ย one hit ได้ สามหมื่นบาทกด buff ตลอดเวลาใส่รองเท้า ที เอ็ม อิน เก้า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  ว้าว เฮ้ย ลงทุนสักสามสี่หมื่นนี่ก็ยิงเก้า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 ได้แล้วนะเนี่ย นี่เลย เต่าเขียวเจ้าปัญหาที่เราอยากรู้ เอาอีกทีได้ว่ะ one hit ได้ แต่งบขึ้นมาเยอะเลยนะ งบขึ้นมาเยอะเลยนะ นี่เลยกองนี้อิ่มๆกองนี้อิ่มๆโอ้โห one hit ทั้งกองเป็นไง ต้องกด Mythical Amp ว่ะ ถ้าอยากจะอยู่ในสถานะ one hit ตลอดเวลา โลกแห่งการ one hit มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน เป็นยังไงบ้างครับผมกับ guide ของสวมใส่ Warlock ร้อยห้าสิบบวกถึงหนึ่งเจ็ดห้า คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ พอใจกับงบประมาณไหน สามพันสองร้อย ก็เล่นได้แล้ว ใช้ step Q ดีๆหน่อยวิ่งวนไปวนมายิงสองฮิตสามฮิต หรืองบสัก สองหมื่น แต่กด buff ตลอดเวลายิง one hit ได้ ส่วนเต่าเขียวสองฮิต หรืองบแบบ สามหมื่น ยิง one hit ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องกด buff เพิ่มเติม งบ ห้าหมื่น กด buff ตลอดเวลากด Mythical Amp ทุกครั้งที่ยิง แล้วก็ one hit มอนทุกตัวในดัน หรือเพิ่มงบขึ้นไปอีกเป็น หกเจ็ดหมื่น เปลี่ยนของในตัวหลายๆชิ้นได้ อย่างเช่นเป็นโล่กระต่ายปีโจ ลดเรื่องของ Defensive แล้วเพิ่ม damage ขึ้น คุณก็จะสามารถ one hit ได้โดยไม่ต้องกด Mystical Amp งบไหนที่ใช่ งบไหนที่ชอบลองคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปดูนะครับ และ guide Warlock ไอเทมสวมใส่ซีรีส์ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จบลงที่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวซีรีส์หน้าเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเป็นเรื่องอะไรก็เอาไว้ติดตามชมกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณ member donator และก็ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะ เอาละเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนวันนี้ไปแล้วครับ บายครับผม อย่าลืมกด sub กันด้วยนะ